สวัสดีครับ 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 เชิญเลยฮะ เชิญเลยฮะ เพลงอย่าเพิ่งหยุดได้ไหมฮะ เพลงมาฮะ เพลงมาเต้นรอ เต้นรอระหว่างจัด
หนัง comedy อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องนี้ก็ได้พี่ต้อมมากำกับด้วยซึ่งผมก็เคยร่วมงานพี่ต้อมอยู่แล้ว เรื่องนี้ก็เลยทำงานกันง่ายครับ แล้วก็สนุกมากเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่อง เกี่ยวกับ action comedy น่ารักน่ารักสนุกสนุก
อยากเราก็ร้ายไม่เบา
อยู่แล้ว
กลัวคนดูจะแบบว่าเฮ้ยยังไงกับเราไหม
ไม่ผมเล่นแบบไม่ต่อเลย ผมเอาความร้ายที่ผมสะสมเอาไว้ตั้งแต่เด็กเด็กจำได้ว่าใครมาแกล้งเราผมจดจำเอาไว้ผมเอามาใช้ในเรื่องนี้
ไปร้ายกับน้องนาย
แบบไม่ต่อ
แฟนคลับเยอะขนาดนั้นนะ
แฟนคลับเขารู้ว่าผมรักนาย ผมรับเรื่องนี้เพราะนายณภัทรด้วย
ผมรับเรื่องนี้ก็เพราะพี่โอ๊ตด้วย
จริงเพราะผมรู้ว่าเขาบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้พระเอกนายณภัทรผมก็รับเลย
ผมรับเรื่องนี้เพราะผมไม่มีตังค์
ไม่ต้องไปบอกเขา
เรื่องจริงก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ผมพูดต่อให้มันหล่อไปก่อน
วันเปิดตัวอาไทยเขาโชว์ตีลังกาไปแล้วในเรื่องพี่โอ๊ตจะทำอะไรบ้างคะ
โอ้โหเดี๋ยวรอดูในเรื่อง หนักกว่าอาไทยเยอะ ขึ้น
เฮ้ยกินสุ
มึงรู้ไหมว่าเขาไลฟ์อยู่เนี่ย
อะไรนะ
มันตัดไม่ได้นะ
เอ้าโอ้ยคนเขาคงไม่รู้เลยมั้งว่าพี่เป็นคนไง
ผมขึ้นสลิง โชว์ stunt กับนายณภัทร
แล้วตะกี้ทำไมไม่โชว์
เล่นเอง
เมื่อกี้ทำไมไม่โชว์ โอ้โหอาไทยตีลังกา3 รอบขนาดนั้นใครจะไปโชว์ น้องผมมันวันนี้มันเฉิดฉายมันโดดเด่น
ไม่แย่งซีนน้องไม่แย่งซีนน้อง
แล้วใส่วิกเป็นไงคะ
ใส่วิกใส่วิก
ใส่วิกเป็นยังไงอะฮะที่ต้องใส่วิกเพราะว่าผมข้างในมันเหลือน้อยแล้ว มันจะได้ดูดกหน่อย เอาจริงนะ วันแรกที่ใส่วิกนะเดินไปเดินมาขอประทานโทษเหมือนเซียนหลัง เดินไปเดินมาเหมือนเซียนหลัง
ใช่เซียนหลัง
จริงผมเหมือนเซียนหลังมากแต่ว่าสนุกมากแล้วก็จริงๆไม่ได้มีแค่ทรงเดียวมีหลายทรงเลยรอไปดูในเรื่องครับ
เล่นกับน้องชายเป็นยังไงคะ
นายณภัทรเรื่องนี้โดดเด่นมากครับ ถ้าคุณไม่เคยเห็นนายณภัทรเล่นบทตลกมาก่อนคุณรอดูเรื่องนี้ comedy ที่สุดในชีวิตนายณภัทร
เขาบอกว่าจากตอนแรกอยู่แบบไม่มีใครดึงเข้าไลน์กรุ๊ปตอนนี้เป็นหัวหน้าไลน์กรุ๊ป
โอ้โห ทุกวันนี้ถ้าสมมติตั๊กบริบูรณ์ยังไม่เกิดเนี่ยพี่นุ้ยดึงไปอยู่ก็มาดีครับแล้ว จริง ทุกวันนี้นายณภัทรเดินไม่ทำเพลงแล้วเดินวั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 นหนึ่ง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 แล้วเนี่ยทุกวันนี้เดินโจ๊กแล้วโจ๊กมุกแล้ว
ไม่ได้
จริงเหรอคะ
น่ารักนะได้ดึงแน่นอนเลยเพราะว่าพวกเราเดี๋ยวนี้ต้องชอบแบบตลกหล่อๆแล้วก็น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ขายหล่อด้วยขาย
หล่อด้วย
ใช่ถูกต้องด้วย
นี่จองตัวหรือยังคะได้มีการแบบจองตัวหรือยัง
โอ้งานเยอะพี่นายไม่มีเวลามาเล่นตลกหรอก เนาะ
นายว่าไงคะ
นายว่าไงคะ
นายว่าไง
ไม่ได้แค่หนึ่งหนึ่งนะ
นี่
สอง
สอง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 ถูกถูกถูกนี่เนี่ย เด็กมาด้วยมาหมด
ใครตะข่าวไว้พี่นายเหรอ
ครับ
ใครตะข่าวไว้พี่นายเหรอ
ขายตะ
เออเอาเป็นว่าน้องนายเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารัก
พี่นาย
อ๋อพี่นายครับผมเขาเป็นคนที่มานะสมชื่อถ้าเขาอยากเล่นตลกเขาก็ต้องเล่นให้ได้ เหมือนทุกวันนี้เขาก็เล่นได้แล้วครับ
ผ่านไหมสอบผ่านไหมคนนี้
ผ่านยิ่งกว่าผ่านครับ ตอนนี้เรื่องมุกตลกพอๆผมละเหลือแต่เรื่องหน้าตาที่ต้องพัฒนานิดนึง
เขาเหรอ
พัฒนามาหาเรา
ไม่แล้วหน้าตาดีของเขาทำไมเราถึงยังโสดล่ะ
อ้าว อ้าวผมโสดคนเดียวที่ไหนอะ
สวัสดีครับ
กรรมการ
พี่กลับก่อนว่าพี่มีธุระต่อ
บอกว่ารักน้องทำไมชม
ทำไมชมขนาดนี้
ผมไม่ได้ชงไอ้นี่
อ้าวก็พี่บอกว่าผมโสดอ้าวแล้วโสดมันผิดตรงไหนเล่า
โอเควัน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 เปลี่ยนเรื่องวัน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 
ไปตั้งทีมกับเขาไป
อ่ะคุณจอยค่ะคุณจอยนางเอกของเรื่องเป็นไงคะ
ฮะ
นางเอกของเรื่อง
นางเอกของเรื่องเหรอคะก็เฮ้ยเมื่อกี้เอาจริงๆนางเอกเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากค่ะก็เป็นความแบบเป็นตัวตนของจ้านั่นแหละก็มีความแบบว่า แมนๆแล้วก็ลุยๆเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าทำงานเพื่อผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเริ่มชินกันแต่นางเอกจ้านงผณีถ้าเริ่มมีคำนำหน้า
ฮะ
มันเริ่มเตรียมใจไว้ยังตอนนี้
คุณต้องมีด้อมแล้วนะคุณต้องมีด้อมแล้วต้องมีแบบมีด้อมมีอะไรอย่างงี้แล้ว
มีด้อมมีอยู่แต่ก็ยังไม่ได้เข้าด้อมตัวเองเลยตอนเนี้ย
นี่เห็นไหม
กลัวเขามิจฉาชีพดูดเงินไง
ผมไม่กล้าไปกดลิงก์
ไม่กล้ากดลิงก์อะไรเลยตอนนี้
ทำหนูเสียสมาธิที่สุด
ชี้เป้าเลยชี้เป้าเลย
พี่สองคนเนี้ยค่ะเพราะว่าเข้าฉากกับพี่สองคนค่อนข้างเยอะค่ะใช่ก็แต่ว่าพี่เขาเก่งมากค่ะจริงๆแบบไม่มีฉากแบบ
ไม่ค่อยได้เจอผ่านๆแต่ว่าน้องเจอจรัส น้องเจอจรัสโดดเด่นรอดูน้องโดดเด่นดาวรุ่ง
ครับผม
ใช่ครับพวกเราคือดาวรุ่งเราแก่
ยกพี่นาย
พี่นายพี่นายเป็นฝาก
พี่นายพี่นายครับ
ครับ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ฝากฟ้ายาวเด่น
ไม่ใช่คาราบาว
เห็นแสงลำไร
ก็ฝากด้วยครับ ใครที่รอติดตามแบบ ภาพยนตร์ที่ดูแล้วอารมณ์ดีได้เสียงหัวเราะแล้วดูง่ายดูกับใครก็ได้ดูกับ น้องพี่สาวพ่อแม่ดูได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆ ที่ทำตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะที่ไปร่วมสนุกกับผู้ชมตามโรงภาพยนตร์แล้วก็มีทรูปที่เราจะเดินไปเซอร์ไพรส์มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามทางเพจช่อง 3 แล้วก็ทางทุกโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับผมฝากด้วยครับมานะแมนวันที่ 8 สิงหาคมวันแรกครับ
แล้วใครดูแก้มาไทยมา